มีคนเคยบอกเอาไว้ว่า การที่เราจะเป็นใหญ่อะใจเราต้องนิ่ง การที่เราจะทำเรื่องใหญ่สักอย่างหนึ่งอะ ใจเราต้องแข็ง แน่วแน่และแน่นอน เหมือนกับอาร์เซนอลนั่นแหละ ที่ตอนนี้มันเก่งเหลือเกิน เก่งเหลือเกิน เก่งเก่ง เก่งที่สุดในโลกเลย <laughs> แต่ต่อให้เก่งแค่ไหนนะเขาก็ยังมีบอส ตัวใหญ่ขวางหน้าอยู่นะครับ ยังมีด่านด่านใหญ่ที่เขาจะต้องพิชิตให้ได้อยู่ ซึ่งด่านนั้นบอสตัวนั้นชื่อว่าแมนซิตี้ บอสตัวนี้มันเก่งเหลือเกินครับทุกคน มันยากเหลือเกิน แต่เราจะต้องผ่านมันไปให้ได้ จะต้องผ่านมันไปให้ได้ จะต้องร่วมมือร่วมใจกันฝ่ามันไปให้ได้ ดังสุภาษิตจีนที่ว่า มังซีโซซี่เกเหล่าไก่มาสีสีไรปี้เอ็งเอ็งอะไรอ่ะ คนละเรื่องกัน เฮ้สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ <laughs> เข้าสู่รายการกันดีกว่านะครับทุกคนนะ ก็โอ้โหกลับมาแล้วฮะกับคอนเทนต์เกม FIFA ยี่สิบสาม นะครับผมที่นะครับเราจะมาให้เกมนะครับมันทำนายผลการแข่งขันในสัปดาห์นั้นๆกันซิว่าเฮ้ยเกมเนี่ยมันจะบอกว่ายังไงนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าในคลิปก่อนๆหน้านี้นะผลตอบรับดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าแหมมีความสมจริงมากๆนะ ซึ่งเกมในสัปดาห์นี้ก็คือเกมนี้เลยครับ โอ้โห เอาจนได้ เจอกันอีกแล้ว ทุกคนเจอกันอีกแล้ว นี่ครับอาร์เซนอลเจอสเปอร์ อะไรอ่ะ กดทีมผิด เดี๋ยวเปลี่ยนทีมแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน <laughs> อาร์เซนอลเจอแมนซิตี้เซ่เออ เจอสเปอร์อะไรล่ะ โทษที โทษที <laughs> เป็นไง กดทีมผิดด้วย มันเป็นมุก มันเป็นมุกพระผาเซ่ นี่ อันนี้ต่างหากของจริงนะครับอาร์เซนอลกับแมนซิตี้นะครับผมกับรายการ Community Shield นะครับผมในวันอาทิตย์นี้นะสี่ทุ่มนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสัญญาณนะครับว่าบอลพรีเมียร์ลีกนะใกล้จะกลับมาแล้วนะครับผมซึ่งทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอกันอย่างดีแน่นอนนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าผมนะก็ได้ทำการย้ายนักเตะใหม่เนี่ยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและคำว่านักเตะใหม่ที่ว่าเนี่ยนักเตะใหม่จริงๆนะยอสโก กวาดิโอของซิตี้เนี่ยนะครับที่ยังไม่เปิดตัวผมก็ย้ายมาให้แล้วนะครับเช่นกันกับอาร์เซนอลนะครับที่ดาบิดลายานะครับยังไม่ได้ตกลงเงื่อนไขกับทีมเลยนะ แต่ผมก็ย้ายมาแล้วเหมือนกันเอามาลองดูก่อนนะครับ <laughs> เกมนี้เดี๋ยวใช้ทั้งลายาแล้วก็ใช้ทั้งเอ่อยอสโกกวาดิโอเลยนะครับเดี๋ยวขอจัดตัวก่อนนะครับทุกคนนะขอจัดตัวแป๊บหนึ่งนะครับ เอามาที่ทางฝั่งอาร์เซนอลก่อนแล้วกันนะครับอาร์เซนอลนะก็อาผู้รักษาประตูก็ต้องอย่างที่บอกนะครับเอาเป็นดาบิดลายาเลยนะครับเหอของใหม่นะครับซึ่งก็ยังไม่รู้เลยนะว่าจะได้หรือเปล่านะ ส่วนกองหลังก็นักเตะใหม่หมดเลยนะครับเยเลนทิมเบอร์กาเบรียลซาลิบาเบนไวท์เหรอเบนไวท์นะครับ แล้วก็ไคฮาแวร์ตตัวจริงเหมือนเดิมนะครับผม <coughs> ลงเล่นกับ เอ่อ เฮ้ยฮาแวร์ตเหรอฮาแวร์ตเดี๋ยวเอาสำรองดีอ่ะหลายคนอยากเห็นฮาแวร์ตหน้าเป้าผมจัดให้ฮาแวร์ตหน้าเป้านะครับฝั่งซ้ายนี่เอาเป็นเลโดทอสซาแล้วกันทอสซาฟอร์มดีนะครับในช่วง pre-season นะเอาเป็นตามนี้เลยนะครับกองกลางเดี๋ยวเอาดิแคนไลท์ลง แทนพี่จอแล้วกันนะครับและให้ดิแคนไลท์เล่นคู่กับปาเตอ่ะอยากเห็นก็จัดไป นี่เอาแบบนี้เลยนะครับเอาเหมือนเกมล่าสุดไปเลยนะครับลาวิลายาตัวจริงด้วยนะครับเบียวเบียวมากๆนะครับส่วนแมนซิตี้ก็ต้องบอกว่านักเตะใหม่นะอย่างมาเตโอโควาซิตนี่ก็ย้ายมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ยอสโก้กัวดิโอด้วยนะผมให้กัวดิโอเล่นแทนอาคันจี้เลยนะครับเล่นแบ็กซ้ายได้อยู่แล้วสโตนวอลเกอร์อ่าตามนี้ โควาซิตอยู่ไหนโควาซิตเอ้าอีคายกุนโดกันยังไม่ได้ย้ายไว้โทษทีลืม โควาซิตอยู่ไหนวะ โควาซิตอยู่ไหนอะ เอ๊ะผมผมยังไม่ได้ย้ายมาเหรอมาเตโอโควาซิต เอ้าผมยังไม่ได้ย้ายโควาซิตมาเหรอทุกคน เอ้าเหรอโทษทีโทษที ถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรนะครับเอาเป็นเบโดซิวาไปก่อนแล้วกันนะครับเบโดไปก่อนแล้วกันกุนโดกันออกไปก่อนนะครับซิตี้ก็ตัวจริงก็น่าจะประมาณนี้นะมาเลสก็ยังอยู่นะเดี๋ยวย้ายก่อนเอาเป็นอวาเลสแล้วครับ อ่าแล้วก็ลาป๊อกไปอ่าประมาณนี้นะครับขอโทษแฟนซิตี้ด้วยนะที่ผมไม่ได้ย้ายโควาซิตนะผมลืมนะครับโทษทีโทษทีเออเอาเป็นตามนี้ไปก่อนแล้วกันก็ถือว่าดูฟอร์มยอสโก้กวาดิโอแล้วกันนะครับแล้วก็เกมนี้นะผมปรับเวลาใหม่นะครับมาเหลือแค่สามนาทีพอนะจะได้ให้มันกระชับกระชับหน่อยนะคลิปจะได้ไม่นานจนเกินไปนะครับผมแล้วก็เป็นสนามกลางนะครับสนามเป็นเวมบลีย์สเตเดียมนะครับผมกรรมการเป็นอังเดรมาริเนอร์นะครับ เฮ้ยเอาไว้ทุกคนเจอซิตี้ไว้ไปลุย โอ้ย มามามาทุกคนคอมมูนิตี้ชิลเวมบลีย์สเตเดียมครับผมนี่ cutscene ยิ่งใหญ่มากครับ แฟนๆอาร์เซนอลครับเตรียมหลั่งไหลเข้าไปโดนซิตี้กระซวกเรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหเวมบลีย์ครับยิ่งใหญ่มาก นี่ ตอนนี้ FIFA ยี่สิบสี่เขาก็เปิดให้ pre-order แล้วนะใช่ไหมเปลี่ยนเป็น อี เอ ยี่สิบสี่ใช่ไหมก็น่าน่าน่าสนใจนะทุกคนใครเล่น FIFA อยู่แล้วบ้างบอกผมหน่อยสิคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับว่า อี เอ ยี่สิบสี่เนี่ยหลายคนสนใจไหมนะครับสำหรับผมผมสนใจมากๆนะครับนะเออแต่ก่อนจะไปตรงนั้นเรามาอันนี้กันก่อนนะครับผมนี่ครับ Community Shield ฮะอาร์เซนอลปะทะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมต่างฝ่ายก็ต้องบอกว่ามีฟอร์มอุ่นเครื่องที่ก็ ก็อ่ะทั้งฝั่งเราเนี่ยนะครับอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะฟอร์มการเล่นแต่ต้องบอกว่าในเรื่องของมิติการเล่นนะครับในเรื่องของแท็กติกเรื่องของสไตล์การเล่นต่างๆเนี่ยนะครับต้องบอกว่าได้เห็นอะไรที่มันหลากหลายมากๆนะครับส่วนซิตี้ก็นักเตะใหม่อาจจะไม่เยอะมากนะแต่ว่าต้องบอกว่าฟอร์มยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิมนะครับนำทัพมาโดยนี่ฮะแจ็คกิลลิตนะฮะเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับ ส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลนะนักเตะใหม่ครบเลยนะครับเยเลนทิมเบอร์ดิแคนไลท์ไคฮาแวตนะครับนำทัพมาโดยกัปตันสุดหล่อครับมาตินเอเดกาดครับเวมบี้ครับสนาม ใหญ่มากๆนะครับผมโอ้โหคนเยอะมากอาร์เซนอลฮะมากันก่อนครับผู้รักษาประตูเป็นเดวิดลายาครับผม <laughs> กองหลังมีเบนไวท์ครับซาลิบากาเบรียลทิมเบอร์ครับกองกลางมีปาเต้เดแคนไลท์โอเดกาดครับ เกมลุกครับบุกโยซาก้าฮาแวตหน้าเป้าแล้วก็ทอสซานะครับผมทอสซาเล่นฝั่งซ้ายนะครับ <laughs> ดาวิดลายาบอกเอ้านี่กูย้ายมาแล้วเหรอ <laughs> เออเอาตามนี้ไปก่อนลองดูลองดูขำๆนะครับขำๆส่วนซิตี้ฮะเป็นเอดิซอนโมราเลสครับกองหลังมีไคลวอลเกอร์จอห์นสโตนดีอาร์แล้วก็ยอสโกกวาดิโอครับ กองกลางมีโรดี้ครับเบโดซิวาเควินเดอะบอยครับเกมลูกสามคนมีฮูเลียนอัลวาเรสครับเออร์ลิงบราวท์ฮาแลนด์แล้วก็แจ็คเดอะดังเกอร์กิลิตนะครับก็ถือว่าเป็นการทดลองตัวใหม่ไปแหละนะครับซึ่งของซิตี้เนี่ยผมว่าไม่น่าพลาดอยู่แล้วนะครับส่วนของอาร์เซนอลเราเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามีทิศทางที่ดีนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ชัวร์ขนาดว่าแบบเหมือนยอชโกกวาดิโอนะครับผมยังต้องติดตามกันต่อไปนะครับ <coughs> ถือว่าเอามาลอง test ดูก่อนแล้วกันนะถ้าเกิดว่าใช้เล่นในเกมแล้วมันไม่ค่อยดีก็เดี๋ยวค่อยส่งไปให้เอดูบอกว่าไม่ต้องเอาไม่ต้องเอา เออแต่ลายาเนี่ยผมว่าเก่งอยู่แล้วนะครับ นี่ฮะเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับผมปีศาจจอมเวหาครับโอ้โหอันตรายมากตัวนี้ครับ คนบ้าอะไรปีแรกแม่งยิงไปห้าสิบลูก อ่ะทุกคนก่อนจะเริ่มเกมนะครับผมก็ต้องเหมือนเดิมนะฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ แล้วถ้าเกิดคุณกดไลค์แล้วนะครับเพื่อเป็นค่าตั๋วเข้าชมเกมนี้นะครับถ้าคุณกดไลค์แล้ว เริ่มได้ ซิตี้เคลียร์บอลก่อนฮะโดยเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับผมเล่นกับเบนาโด ซิตี้ครับวันนี้โอ้โหชุดใหญ่มากๆครับ ฮาแลนด์ครับส่งมาที่อัลวาเรสฮูเลียนอัลวาเรสครับเจอกับทิมเบอร์แล้วทิมเบอร์คืนมาฮาแลนด์ก่อนตรงกลางฮาแลนด์กับบอลได้เปลี่ยนแกนมาทางซ้ายครับให้แจ็คกิริตโอ้โหโล่งๆเลยเล่นกับซิลวาซิลวาเจอเบนไว้ยังไม่ผ่านครับสกัดได้สวยซาลิบาส่งมาซาก้าซาก้าลุยมาแล้วซาก้าโหซิตี้อยู่มีอยู่สามคนซาก้าส่งมาคือหลังมาได้สวยมากแล้วต่อมาที่ดีแคนไลท์ดีแคนไลท์จ่ายต่อมาโอ้โหลูกนี้มันย้อนหลังฮาแวตไปหน่อยฮะ แล้วซิตี้จะโต้ทันทีโดยเดอะบอยอัลวาเรสวันนี้ลงตัวจริงฮะอัลวาเรสส่งมาให้ฮาแลนด์ฮาแลนด์เปลี่ยนอีกแล้วครับมาฝั่งซ้ายแต่เบนไว้เก็บได้แต่ลูกนี้เบนไว้อ่ายังได้อยู่ยังได้อยู่อ่ะแก้ก่อนแก้ก่อนนะครับเบนไว้ฮะ เลี้ยงตัดเข้าในมาแล้วตัดเข้าในมาแล้วเปลี่ยนไปทางซ้ายเลยคืนมาสวยให้กาเบรียลกาเบรียลจ่ายต่อมาสวยมากให้ดีแคนไลท์ครับเล่นเบอร์แปดต่อเนื่องดีแคนไลท์เปลี่ยนมาลูกลูกนี้ไม่ผ่านดีอาร์ฮะโอ้โหดีอาร์ยังดักได้ดีครับ ดีอาร์ส่งต่อมาที่อัลวาเรสครับ ฮูเลนอัลวาเรสอัลวาเรสจ่ายต่อมาให้ฮาแลนด์ฮาแลนด์โดนกาเบรียลเข้าลูกนี้ฟาวหรือเปล่าไม่ฟาวครับโอ้โหกรรมการให้เล่นต่อครับและกาเบรียลไปต่อทันทีฮาแลนด์โวยนะครับโวยแหลกครับทำไมไม่ได้ฟาวฮาแวร์ตได้หน้าเป้าวันนี้ฮะส่งต่อมาทอสซาทอสซาจี้มาแล้วโต้มามีทิมเบอร์สอดทิมเบอร์สอดขึ้นไปแล้วแต่ทอสซายังไม่ส่งทอสซาลุยตัดเข้าขวาลงลงเข้าขวายิงเรียบร้อยเลอันโดทอสซา โก นี่โอ้โหฟอร์มแรงต่อเนื่องครับโหเป็นจังหวะ counter press นะแล้วทิมเบอร์ครับเติมขึ้นมาดึงตัวประกบแล้วทอสซาฮะตัดเข้าในแล้วก็ปั่นด้วยขวาเรียบร้อยเลยครับโอ้โหลูกนี้เป็นลูกถนัดเขาเลยนะ เล่นอยู่ฝั่งซ้ายแล้วตัดเข้าขวาแล้วลูกนี้ยิงไม่เหลือครับโอ้โหซิตี้โดนนำไปแล้วครับอาร์เซนอลโอ้โหไม่น่าเชื่อฮะทุกคนอันนี้เป็น bot เล่นกันนะผมไม่ได้บังคับแต่อย่างใดนะผมบอกก่อนนะโอ้โหทอสซาขึ้นนำไปแล้วครับไม่น่าเชื่อครับ อาร์เซนอลครับผมแป๊บเดียวครับนาทีที่สิบเก้าเท่านั้นฮะขึ้นนำซิตี้ไปแล้วครับเอาฮะเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะทำยังไงฮะ แต่ไม่เป็นไรครับซิตี้ยังคงน่ากลัวเสมอนะแจ็คกิลิตกิลิตคืนหลังมาก่อนครับให้กวาดิโอกวาดิโอคืนมาเบโลซิวาโลดี้โลดี้เปลี่ยนเข้ากลางให้เดอะบอยสวยมากเดอะบอยอันตรายมากเดอะบอยจ่ายต่อมาเอาเลสสวยมากเอาเลสหลุดไปแล้วเอาเลสเอาเลสตัดเข้าในให้เดอะบอยเดอะบอยได้ยิงโอ้โหลายาต้องเซฟเอาแล้วเดบิดลายาเอาแล้วหนึ่งเซฟแล้วเป๊ปกวาดิโอลาครับโอ้บอกอะไรวะเนี่ยเฮ้ย นี่มันลายามันย้ายมาแล้วจริงเหรอวะ <laughs> เป๊ปบอกสงสัยสงสัยโอ้แต่ลายาเมื่อกี้โซโซอะไรล่ะโชว์เซฟไปแล้วนะฮะ อ่าเตะมุมมาแล้วครับเล่นสั้นครับแจ็คกิลิตเอาพลาดไปแล้วครับโดนตัดได้โดยเอเดการ์ดเอเดการ์ดตัดได้จะโต้ทันทีโดยซาก้าซาก้าโต้มาโต้มาซาก้ากระชากมาลูกนี้มีกวาดิโอกวาดิโอยังสอนได้ดีครับผมโอ้โหซาก้าแต่ยาวไปหน่อยฮะแล้วเป็นเบนาโดครับจะโต้ทันทีโดยซิตี้ครับเควินเดอะบอยเดอะบอยตัดมาซ้ายก่อนเดอะบอยเปลี่ยนมาซ้ายให้แจ็คกิลิตฮะแจ็คกิลิตเล่นกับเบนาโดซิวาจะต่อมาให้ฮาแลนด์โล่งๆฮาแลนด์ได้ยิงเลยเรียบร้อยครับโอ้โหอาร์เซนอล โอ้โหประกบห่างนิดเดียวครับแล้วฮาแลนด์ยิงเข้าไปเลยครับ อันตรายจริงๆปีศาจคนนี้ โอ้โหเหมือนจะไม่มีอะไรนะลูกนี้เป็นแจ็คกิลิตฮะเนี่ยเบเดโดคืนมาแล้วโอ้โหเป็นซาลีบากับกาเบรียลครับประกบห่างไปหน่อยแล้วฮาแลนด์เข้าซ้ายกดเต็มข้อเลยเดบิดลายาก็ สุดจะเซฟจริงๆฮะลูกนี้เซฟไม่ไหวโอ้โหลายาบอกอะไรวะ โอ้โหฮาแลนด์ตีเสมอได้แล้วครับทุกคนแป๊บเดียวฮะ <laughs> ไม่เป็นไรเรายังอยู่ในเกมอ่ะปาเต้เปลี่ยนมาให้ซาก้าซาก้าเล่นกับฮาแวต ฮาแวตหน้าเป้าวันนี้ยังเงียบๆหน่อยฮะแต่ยังใช้ความใหญ่ฮะชนะมาได้เบนไวท์เติมมาสวยเบนไวท์เติมมาสวยคืนมาซาก้าจะขัดเออจะ cut back ให้ฮาแวตแต่ไม่ผ่านนะจะตัดลูกนี้เอากิลิตซาลิบาเข้าพวดไปแล้วต่อมาให้ฮาแลนด์ฮาแลนด์จะโต้กาเบียลเสียบลูกนี้สกัดไว้ได้สวยครับไม่ฟาวด้วยครับกาเบียลอ่าวันนี้ถือว่าทำได้ดีนะกาเบียลสองทีแล้วเอเดกาจะโต้ทันทีให้ซาก้าเล่นกว่าฮาแวตฮาแวตรับบอลฮาแวตรับบอลและทะลุช่องต่อไปให้ซาก้าฝั่งขวาซาก้าล็อกเข้าซ้ายไม่คืนมาก่อนลูกนี้แหมแต่ยังเข้าทางซิตี้ครับแจ็คกิลิตฮะเอาแล้วได้บอลจะโต้ทันทีกิลิตครึ่งจังหวะหนึ่งทีเล่นอยู่กับเบโดซิวาเบโดเล่นอยู่กับฮาแลนด์ฮาแลนด์มาแล้วนะกลัวมากส่งต่อมาที่กิลิตกิลิตมีเบนไว้อยู่เบนไว้ประคองเบนไว้ประคองกิลิตกิลิตตัดเข้าในตัดเข้าในเล่นต่ออยู่กับที่เดอะบอยเดอะบอยคืนหลังง่ายๆเล่นมาโรดี้โรดี้คืนมาเดอะบอยเดอะบอยจังหวะเดียวให้อาวาเลสอาวาเลสโดนกาเบียลอีกแล้วครับโอ้โหกาเบียลวันนี้ทำได้ดีนะหลายจังหวะแล้วแล้วก็จบครึ่งแรกไปแล้วครับทุกคนเออ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับอาร์เซนอลกับแมนซิตี้ครับทุกคนนะต้องบอกว่าเออเกมนี้ผมปรับเวลานะเหลือแค่ครึ่งละสามนาทีพอนะครับเพราะว่าผมกลัวว่ามันจะนานเกินไปนะไอ้ก่อนหน้านี้ผมเอาไปเป็นสี่นาทีห้านาทีแบบนี้นะครับมันอาจจะนานไปแล้วก็พี่ๆบางคนที่มาดูคลิปเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยมันนานไปใช่ไหมอยากให้มันกระชับกระชับหน่อยนะครับก็เลยเอาเป็นแบบนี้ก็แล้วกันนะครับพี่ๆก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะว่าชอบแบบสามนาทีแบบนี้หรือว่าแบบเก่าดีกว่านะครับลองคอมเมนต์แนะนำกันมาได้นะครับนะทดลองดูนะครับมาครึ่งหลังเริ่มต่อเนื่องครับอาร์เซนอลนะ ได้เคลียร์บอลก่อนบ้างนะครับอยู่ที่ไคฮาแวร์ตครับไคฮาแวร์ตเอาครับครึ่งแรกเงียบๆแต่ครึ่งหลังพยายามมีบทบาทมากขึ้นเลี้ยงตัดเข้าในมาก่อนฝั่งซ้ายมีทอสซาเติมมาไหมทอสซามาแล้วแต่ฮาแวร์ตยังผ่านมาเรื่อยๆฮาแวร์ตยังผ่านมาเรื่อยๆเล่นกับทอสซาทอสซาสุดเส้นฝั่งซ้ายทอสซาดึงจังหวะสวยมากให้ปาเต้ให้ทิมเบอร์ทิมเบอร์ขึ้นมาฮาแวร์ตโล่งๆฮาแวร์ตโล่งๆเปิดมาจะให้โอเดการ์ดมงลูกนี้โอ้โหแต่ยังไม่ผ่านเอเดอร์ซอนฮะ โอเดการ์ดมงไม่ถึงบอลด้วยฮะมีเป็นเอ่อรูเบนดีอาร์ตนะเข้ามาพยายามสกัดไว้นะครับแล้วก็รูเบนดีอาร์ตครับผมนี่เล่นให้ไควอลเกอร์หุบเข้ากลางมาแล้ววอลเกอร์ invert เข้ากลางมาแล้วฮะแต่ว่าเปิดมาไม่แม่นครับเบนไวท์เก็บได้เบนไวท์หักข้อไปให้โอเดการ์ดสวยมากโอเดการ์ดพลิกมาแล้ว มีใครต่อไหมฝั่งขวามีซาก้าเล่นกับซาก้าก่อนซาก้าตัดเข้าในตัดเข้าในมีดีแค่ไลท์เติมให้โอเดการ์ดลงๆโอเดการ์ดเข้าซ้ายโอเดการ์ดเข้าซ้ายเข้าซ้ายยังไม่ยิงส่งมาให้ปาเตยิงเลยโอ้โหติดเซฟเอนเดอร์ซอนโอ้โหปาเตได้ยิงแต่เอนเดอร์ซอน super save แล้วโอ้โหแล้วซิตี้จะโต้ครับจะโต้ทันทีโดยฮาแลนด์คืนมาแจ็คกิลิตกิลิตตัดเข้าในก่อนเหมือนเดิมทะลุช่องไปให้อัลวาเรสครับอัลวาเรสหุบเข้ากลางมาเหมือนกันอัลวาเรสข้างหน้ามีฮาแลนด์โล่งๆทะลุช่อง cut back มาหลุดด้วยฮาแลนด์ได้ยิงลายาต้องออกมาเซฟโอ้โหลูกนี้แล้วจังหวะสองปาเตเก็บได้ยังยังไม่ผ่านอีกรอบนึงแต่ยังเก็บได้ดีครับโอ้โหอาร์เซนอลนะซ้อนได้โดยกาเบรียลเหมือนเดิมครับและฮาแวร์ตลูกกลางอากาศก็ยังเก็บไม่ได้ครับ โอ้โหอาร์เซนอลกับซิตี้ครับมีจังหวะเซฟคนละทีแล้วครึ่งหลังฮะอันตรายมาก ทั้งลายาแล้วก็เอเดอร์ซอนครับแต่ซิตี้ครับกดต่อเนื่องครับมาอีกแล้วครับเบรนาโดซิวาเล่นอยู่กับอัลวาเรสอัลวาเรสขุบเข้ากลางไปแล้วซิตี้เหมือนจะเปลี่ยนแผนแต่เป็นเบนาโดเข้าซ้ายลูกนี้เบนาโดคืนมาให้กิริตเล่นให้เบนาโดซิวาคืนมาฮาแลนด์ฮาแลนด์ส่งมากิริตกิริตคือยึกยักยึกยักอยู่กับเบนไว้คืนมาโรดี้โรดี้โล่งๆโรดี้เข้าขวาส่งให้เดอะบอยเดอะบอยให้อัลวาเรสยิงลายาต้องเซฟอีกแล้วครับโอ้โหทิมเบอร์ต้องเคลียร์ขึ้นมาก่อนฮะ โอ้โหลายาโชว์ไปสามเซฟนะแล้วเก็บจังหวะสองได้ดีโดยทอสซาทอสซาตัดเข้าในเล่นกับเอเดการ์ดเอเดการ์ดจะให้ทอสซาก็เร็วเกินไปไม่แม่นครับแล้วซิตี้ตัดได้อีกแล้วครับโดยฮาแลนด์ฮาแลนด์กระชากผ่านเบนไว้ไม่ผ่านครับเบนไว้สกัดสวยเอเดการ์ดพลาดอีกแล้วเช่นกันอยู่ที่อัลวาเรสอัลวาเรสยิงเลยติดกาเบรียลเหมือนกันจังหวะสองเก็บโดยปาเตปาเตเปลี่ยนมาให้ทอสซาทอสซาจะโต้โต้ทันทีข้างหน้ามีฮาแวร์ตทอสซากระชากขึ้นมายังผ่านอยู่ทอสซาโชว์ skill หนึ่งสองทำไมไม่รู้ส่งมาให้ฮาแวร์ตลูกนี้โอ้โหแต่สโตยังตัดดีแต่จังหวะสองเก็บได้แล้วยังตัดไม่ได้อีกอีกทีนึงเบโดซิวาจะโต้โอ้โหเกมมันเร็วเหลือเกินเฮ้ยเหนื่อยวะ โอ้โหซิตี้ครับมาอีกแล้วครับโดยอัลวาเรสอัลวาเรสโอ้โหผ่านกาเบรียลมาได้อัลวาเรส แบ็กซ้ายยังมีทิมเบอร์อยู่ทิมเบอร์กับเบโดซิวาหลุดมาแล้วอัลวาเรสหลุดมาแล้วขึ้นมาให้ฮาแลนด์ฮาแลนด์ขึ้นมาให้เดอะบอยไม่ผ่านเหมือนกันปาเต้เดแคนไลท์ยังตัดไม่ได้โอ้โหแล้วอาร์นอนจะโต้ทันทีโดยฮาแวตใครฮาแวตฮาแวตลูกนี้คืนมาให้ทอสซามาก่อนจังหวะเดียวจะให้เอเดการ์ดก็ยังไม่แม่นครับแป๊บเดียวจะหมดครึ่งหลังแล้วจะหมดครึ่งหลังแล้วโอ้โห ถ้าเกิดเสมอกันเดี๋ยวผมให้ต่อเวลานะให้เหมือนของจริงเลยนะครับของจริงเขาน่าจะต่อน่าจะต่อเวลาก่อนยิงจุดโทษเนาะ สู่มาที่แจ็คกิริตครับแต่จะจะเสมอหรือเปล่าฮะจะเสมอหรือเปล่าไม่รู้แต่กิริตผ่านมาแล้วเป็นไว้ซ้อนได้สวยมากเอเดการ์ดจังหวะเดียวสวยคืนมาฮาแวตอาจะโต้ครับอาร์นอนจะโต้โดยซาก้าซาก้ากระชากขึ้นมาสวยมากเล่นกับฮาแวตฮาแวตยังช้าอยู่แต่ยังผ่านมาได้ฮาแวตผ่านมาเรื่อยๆข้างหน้ามีซาก้าฮาแวตดึงจังหวะหนึ่งทีให้เอเดการ์ดสวยมากทะลุช่องมาจังหวะเดียวให้ปาเต้ปาเต้หลุดมาแล้วปาเต้เข้ากลางมาให้ซาก้ายิงเรียบร้อย โอ้ยไม่ต้องต่อเวลา end game โอ้โหแล้วเป็นนาทีทดเจ็บแล้วฮะ จะจบอยู่แล้วครับอาร์เซนอล บุกโยซากา ยิงประตูชัย โอ้ นี่ฮะบรรยากาศทะลุช่องให้ปาเตและปาเตดึงจังหวะตัดตบเข้ากลางให้ซาก้ากดด้วยขวาไม่เหลือนะครับโล่งๆแบบนี้ก็ อาร์เซนอลฮะทำได้ครับผมโอ้โหยิงประตูแซงขึ้นนำซิตี้ครับแล้วเป็นช่วงท้ายเกมแล้วฮะทดเวลาบาดเจ็บแล้วด้วยนะ โอ้โหบุกโยซาก้าครับผมหุบเข้ากลางมาลูกนี้สวยมากๆเออหือสะใจน้องบีสะใจ สะใจโว้ยโอ้ come on come on แฟนบอลเอ้ เอ้โอ้โหสะใจจัดโอ้โหแล้วยิงแบบโอ้โหหมดเวลา <laughs> ไม่ให้แก้ตัวเลยครับบุกโยซาก้ายิงแบบนี้ฮะ จะหมดเวลาอยู่แล้วครับ โอ้โหทด เวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายเลยฮะ อารมณ์เดียวกับแบบเกมของอาร์เซนอลกับบอร์นมัธของจริงเลยที่ที่ว่าลีดเนลสันยิงท้ายเกมอ่ะแบบเวลานาทีใกล้เคียงกันเลยอ่ะแล้วอาร์เซนอลฮะโอ้โหชนะแมนซิตี้ไปได้ครับผมสองประตูต่อหนึ่งฮะได้ประตูจากเลโดทอสซาแล้วก็บุกโยซาก้านะครับผมส่วนซิตี้ได้ประตูจากเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์นะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าโหได้บิดลายา ผู้รักษาประตูคนใหม่ของเราเวอร์ชันในฝันเนี่ยโอ้โหเซฟเซฟได้เยอะเลยนะฟอร์มดีมากๆนะครับเซฟไปหลายจังหวะมากๆนะเออโอ้โหซิตี้ฮะ พลาดไปแล้วครับอาร์เซนอลครับชนะไปได้ครับในรายการ Community Shield ฮะมาดูภาพช้ากันหน่อยครับทุกคนนี่ทอสซาตัดเข้าขวาตัดเข้าขวาลูกนี้โล่งๆเป็นดีอาร์ตประกบห่างแล้วก็ทอสซาปั่นเข้าไปหลบปั่นโค้งๆนะโอ้โหลูกนี้ นี่ถ้าหน้าหังภาคอยู่หน้าหังนี่โค้งๆเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมกอไปเป็นจังหวะประตูของซิตี้ด้วยอ้าวไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวให้ดูจังหวะซิตี้หน่อยนะจังหวะประตูซิตี้นะครับ นี่ฮะเป็นแจ็คกิลลิตฮะเล่นอยู่กับเบลโดขึ้นมาฮาแลนด์ประกบห่างนิดเดียวฮะฮาแลนด์แม่งกดเลย ฮาแลนด์แม่งกดโล่งๆเลยโอ้โห แล้วก็อ่ะเดี๋ยวดูจังหวะประตู อ่ะอันนี้ฮะที่ที่เป็น no goal ฮะเกือบจะเข้าไปแล้วแล้วลูกเนี้ย ใครเห็นก็ว่าเข้านะเนี่ยปาเตยิงอ่ะแต่แหมมันปัดออกมาได้ครับโอ้โหเสียวมาก แล้วก็ประตูชัยนาทีสุดท้ายของเกมฮะ ปาเตฮะตบเข้ากลางมาให้ซาก้ากดด้วยขวาไม่เหลือ คิวคิวอ่ะอ่ะแถมแถมดูเซฟลาย่าหน่อยลาย่า ยังไงเซฟยังไงจำไม่ได้แล้วเดอะบอยกดโอ้ลาย่าต้องปัดลูกนี้ฮะ โอ้โหทุกคนนะฮะก็เป็นไงครับผ่านไปแล้วฮะสำหรับเอ่อการ ทายทำนายทายทักของรายการ Community Shield ของพวกเรานะครับก็ต้องบอกว่าอย่างที่บอกนะครับว่ามันก็เป็นเพียงแค่เกมนะการแข่งขันนะครับผมของจริงมันก็จะไม่ได้เหมือนแบบนี้ซะทีเดียวหรอกนะครับก็ถือว่าเป็นดูขำๆกันแล้วกันนะครับนะแล้วก็ทุกคน เออเป็นยังไงบ้างคลิปนี้ชอบไหมก็ลองคอมเมนต์แนะนำติชมกันมาได้นะครับ อยากให้เกมมันไวแบบนี้ หรือว่าอยากให้มันนานขึ้นมาหน่อยก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับนะจะนำไปปรับปรุงทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับ หรือถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยกันกดแชร์ให้หน่อยนะครับ ส่วนใครยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ช่วยกดกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับผมมีไลฟ์สด มีหลังเกม มีก่อนเกม มีคอนเทนต์เกมแบบเนี้ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ถ้าคุณเป็นแฟนอาร์เซนอลคุณต้องติดตามช่องนี้ไว้นะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ทุกคนนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคนไปแล้วครับ